ความคืบหน้าคดีจากกรณีคนร้ายบุกเดี่ยวยิงนายสาโรจน์ บางเค็มเสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายเมื่อคืนวันที่ 5 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 วันนี้ในช่วงเช้าวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 พันตำรวจเอกกิตติ สุขสมภักดิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีได้เรียกประชุมทุกส่วนของจังหวัดเพชรบุรีในส่วนของการทำงานสืบสวนสอบสวนเพื่อที่จะเร่งรัดหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและทีมข่าวของเราก็ได้สัมภาษณ์ท่านรักษาการผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร บ้านลาดนะครับไปฟังเสียงของท่านครับ
เรื่องนี้ ผู้บังคับบัญชาในตลนะครับและรวมถึงผู้บัญชาการแล้วก็ ผู้บัญชาการทุกท่านแม้กระทั่งระดับจังหวัดนะครับให้ความสำคัญแล้วก็พยายามที่จะ ระดมสรรพกำลังวันนี้ได้เรียกทั้งสายสืบทั้ง โรงพัก ของสภ.บ้านลาดสภ.เมือง จังหวัด แล้วก็สืบภาคมาร่วมกันบูรณาการทำงานร่วมกันแล้วก็ต้องมีการรายงานผลเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้เราก็สโคปเข้ามาใกล้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องอย่างนี้เรายังไม่อยากที่จะ ชี้ชัดลงไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้แต่ยังไงก็จะต้อง เราพอจะรู้สโคปแต่เราก็ต้องพยายามเต็มที่ให้มากกว่านี้ครับตอนนี้มันเร็วเกินไปที่จะพูด
อืม
เรายังใช้ความพยายาม ไม่เท่าไหร่เลยเราต้องใช้มากกว่านี้ครับ
อืม ครับ
เนื่องจากว่ามันอยู่ในกลุ่มที่เขามีประวัติอะไรพวกนี้เราต้องเช็คทุกคน
อืม
นะครับมันมีเยอะเยอะจนที่เราจะตัดตอนนี้อะไรยังไม่ได้เลยเราต้องทำทุกเรื่อง
อืม ครับ
ให้ความสำคัญกับทุกเรื่อง
ครับ
มากน้อยยังไงก็เดี๋ยวต้องคุยกันในทีมงาน
ครับ
ทีมงานเป็นคนตัดสินแบ่งหน้าที่กันไปแล้วแล้วเดี๋ยวให้แต่ละคนมาพูดมาบีบกัน
ครับ
ว่าประเด็นมันควรจะอะไรเราควรจะตัดอะไรไหมมันเร็วเกินไปไหมที่จะตัดหรือมันยังไม่ควรจะตัด
ครับ
นะครับมันคนเดียวมันไม่ได้เพราะเราทำงานเป็นทีม
อืม
เราต้องฟังทีมตอบชัดๆได้เลยคือต้องรู้จักคนตายก่อน
อ่า
แค่นั้นส่วนที่อื่นก็จะเป็นคนนอกหรือในพื้นที่เดี๋ยวผมขอเวลา
ครับ ครับ
วันนี้นัดกลุ่มคนในพื้นที่มาสอบปากคำแล้ว ว่าคุ้นเคยกับผู้ตายไหมเพราะว่าผมยังพูดไม่ได้จนกว่าที่จะได้สอบปากคำหรือยืนยัน
อืม
นะครับ